ไม่มีเงินแล้วอยากจะทำดีทำไมทำเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือเปล่าเราก็เลยทำดีเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นเขาได้รับรู้เลยว่า เราสามารถทำได้ ผมเรียนม.ปลายพ่อไปช่วยเขารื้อบ้านรื้อหลังคาแต่ดันพัดตกหลังคาลงมาทำให้เดินไม่ได้พอพ่อเริ่มแข็งแรงใกล้ถึงตอนที่ผมจะบวชพ่อไปซื้อเหล้าจากเป็นขวดนะครับแบ่งเป็นขวดกระทิงมาจากร้านค้าแล้วดันไปเจอขวดเปื้อนยาฆ่าแมลงเหลือไม่กี่วันที่จะบวชผมพ่อก็เลยไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เป็นคล้ายๆว่าเสาหลักคอยดูแม่ดูน้องอีก เกิดคดีความก็คือเพื่อนผมมาขอยืมเงินเขาไม่มีเงินมาจ่ายจังหวะผมออกไปซื้อของเก่าด้านนอกเขาขโมยของมาขายมาทิ้งไว้หน้าบ้านแต่เราไม่อยู่คนที่เขาเป็นเจ้าทุกข์เขามาเห็นของเห็นอะไรเขาก็ไปหาว่าเรารับซื้อของโจรเราก็บริสุทธิ์ใจไปเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาอะไรเพื่อจะสู้คดีเราก็หวังกับทนายแล้วว่าอย่างไรต้องหลุดพอถึงวันตัดสินจริงๆทนายก็ไม่มาศาลพิพากษาให้เราติดเราก็ไม่รู้ทำไงก็ต้องทนติดไปปี3เดือนครับได้อภัยโทษ3เดือนทั้งหมดปี6ไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ยคิดแค่อยากจะออกมาแก้แค้นให้มันสะสมกับสิ่งที่เราทุกข์ทรมานนะครับเราพยายามจะไปหาเขาแต่เขาชิงมาหาเราขอโทษเราด้วยอารมณ์ชั่ววูบเตรียมจะทำอะไรแล้วแหละแต่เมื่อเขามากราบขอโทษเขาพูดย้อนไปว่าเนี่ยเอาเงินไปก็เพื่อไปซื้อนมลูกแต่หาเงินมาไม่ทันจริงๆก็เลยหาของมาขายให้แทนต่างคนต่างสะเทือนใจเราทำไปเราก็มีลูกของเราเขาก็มีลูกของเขาถ้าเราฆ่าเขาหรือทำอะไรเขาไปเขาก็กลายเป็นว่าลูกของเขาเป็นลูกกำพร้าอย่างเงี้ยครับแล้วพอนั้นนะครับได้ออกมาเหมือนเราได้คิดได้เราไม่ทำอะไรเขาเราพยายามจะนับหนึ่งใหม่ให้ชีวิต ชีพรับซื้อของเก่ามันก็ต้องเข้าไปแต่ละบ้านไอ้นี่เขาจะไม่ให้เข้าบ้านซื้ออะไรเขาหันหน้าหนีเลยขี่รถตระเวนหาของแต่ละวันแทบจะไม่ได้ของเงี้ยครับมันก็ย้อนไปถึงคำตาหน้าที่ มีคนว่าไอ้ขี้คุกนะครับมันเหมือนปิดโอกาสของเราทุกอย่างเราจะทำอะไรหรือจะก้าวหรือจะลุกขึ้นยืนเราอยากจะนับหนึ่งให้ชีวิต แต่มันไม่มีโอกาส เพราะไอ้คำคำนี้ครับเลยต้องพิสูจน์ตัวเองต้องดิ้นรนว่าเราก็ไม่ได้ชั่วไม่ได้เลวเก็บคำดูถูกนั้นอะไม่ตอบโต้เขาหาวิธีไหนก็ได้พิสูจน์ตัวเองชนะคำดูถูกนั้นให้ได้ครับพ่อเขาจะสอนตลอดเลยนะครับว่าถึงมือจะเปื้อนเนี่ยเราสามารถล้างออกได้แต่ใจเราเปื้อนเราล้างออกไม่ได้แล้วเขาสอนอีกอย่างหนึ่งคือว่าดีได้ก็ได้ดีครับ เก็บของอย่างเงี้ยมันก็ต้องเดินเก็บรอบบ้านเราไปสัมผัสความเป็นอยู่ของแต่ละคนนะครับว่าก็เลยรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยบางคน ไม่มีแม้กระทั่งข้าวจะหุงบางคนนี่ปั่นจักรยานเพื่อเก็บขวดมาขายให้ผมเห็นความเหนื่อยของเขาเราก็ ของไม่ถึง100 บาทเราก็ให้เขาไปเต็มร้อย เผื่อเขาไปซื้ออย่างอื่นช่วยอะไรเบื้องต้นก็ช่วยกันได้ไปก่อน เราเคยผ่านมาก่อนเหมือนไม่มีใครให้โอกาสเราแต่นี้เราไปเจอเราสามารถให้โอกาสเขาได้ช่วยเขาได้เราก็ช่วยเท่าที่ช่วยไหวก่อนเราไม่มีสิ่งของที่จะไปให้ก็เหมือนให้เงินไปซื้อข้าวกินสักมื้อสองมื้อเพื่อต่อยอดชีวิตเขาไปก่อนส่วนถ้าครอบครัวเขาอยู่กันหลายคนอาจจะซื้อเป็นข้าวสารหรือหาเพื่อนๆบอกบุญหลายๆคนไปว่าเคสคนนี้เขาลำบากนะไม่สามารถไปออกไปทำมาหากินได้ใครอยากจะช่วยก็ขอให้เข้าไปดูแต่ไม่ได้เน้นรับเป็นตัวเงินเน้นรับเป็นสิ่งของเหมือนเราไปชี้เป้าบอกบุญเขา ต่อยอดไปช่วยเป็นจากเป็นของกินของอะไรไปให้กลายเป็นว่าช่วยเหลือเป็นเรื่องที่พักอาศัยเบื้องต้นที่ลำบากสุดๆที่ผม เห็นแล้วสงสารมากก็คือใช้ชีวิตกันอยู่ลำบาก ไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่ในป่าข้างทางยุงก็เยอะก็พอเราไปเจอไปสัมผัสมาน่าสงสารนะครับ ก็เลยสัญญาเขาว่าเดี๋ยวผมจะมาทำเพิงพักให้เป็นแบบเพิงพักชั่วคราวจะหาเป็นของเก่าๆเนี่ยครับเป็นพวกเศษไม้สังกะสีเก่าเพื่อที่จะไปทำเพิงพักให้เขาได้นอนอาศัยเบื้องต้น ไม่มีเงินแล้วอยากจะทำดีทำไมทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือเปล่า เราก็เลยอยากจะทำให้มันพ้นจากคำว่าสร้างภาพอะครับ ก็เลยเป็นคำว่าทำดีเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นเขาได้รับรู้เลยว่า เราสามารถทำได้ไม่จำเป็นว่าเราต้องมีเงินมี อะไรที่มันพร้อมสำหรับแจกคนอื่น แต่เราสามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ ไอ้ที่เราทำในจุดนี้มันถือว่าเราทำแล้วสบายใจเราทำแล้วมีความสุข เราก็ทำเท่าที่เราทำไหวเพราะอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นเหมือนคนจนช่วยคนจนด้วยกันครับผมไม่มีเงินที่จะไปช่วยในแต่ละเคสเป็นเพียงแค่กระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้หลายๆคนเขามาช่วยแค่นี้ก็ถือว่ามีความสุขแล้วครับ ก็พยายามจะสร้างภาพต่อไปหวังว่าภาพที่ผมสร้างมันจะมีความสวยงาม